มื้อนี้ วันที่สองเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ได้ว่าจ้างรถเกรด ปรับ ถนนครับเพื่อมาปรับเกรดถนนครับ เส้นทางไปไร่นาครับของชาวบ้านครับ เส้นระหว่าง ทางลงไปสะพานห้วยทราย ทิศเหนือของชุมชนหมู่โกกมะค่าหมู่ที่หกเทศบาลตำบลร่องคำครับ ครับคือสะพานข้ามไปเป็นจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับระหว่างอำเภอร่องคำกับ อำเภอโพชัยครับ นี่ถนน พี่น้องที่สัญจรถนนเส้นนี้ ได้ บริจาครวบรวมเงินกันเพื่อมา ปรับซ่อมถนนครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานครับ บ่ได้ซ่อมมาหลายปีครับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อครับ นี่ครับ เลย ขี่รถสำรวจเส้นทางครับตอนนี้ รถกำลังทำงานอยู่เป็นมื้อแรกครับ ตอนนี้เพิ่งลงงานเนาะครับ ได้เงินจำนวนหนึ่งครับ ก็ได้ว่าจ้างตกลงราคากัน ห้าพัน ครับ หลังจากเหลือจาก จ่ายค่ารถเกรดแล้วก็สิ ไปซื้อหินลูกรังครับมาโรย ไปบางบางจุดครับที่มัน วิกฤตมากๆที่เป็นหลุมที่ มันเป็น บ่น่าจะมีความแข็งแรงครับเราก็สิ ซ่อมตามสภาพตามงบประมาณที่เรามีนะครับ อันนี้ระหว่าง ข้ามสะพานขึ้นเนินมานะครับขึ้นเนินมา ทางขวามือนี่ก็สิเป็นไร่ ปลูกต้นไม้ครับของ คุณ ทองพิน สุเทวีนะครับ แปลงทางขวาที่มีไฟเพิ่นกำลัง สุมไร่อยู่นี่ก็เป็นของ คุณพ่อทวีศักดิ์กมลภาสครับ มื้อนี้ เพิ่ง ปรับได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รถเกรดยางรั่วก่อนครับ ครับเส้นนี้สิ เส้นตรงไปทางคำปะหวาย ปลายทางคือหนองเสียงมาดครับ แต่นี่ผมสินำเบิ่งอันนี้เลี้ยวขวามานี่ สิไปทางหนองแดงครับ ผ่านนาหนองบัวครับ หนองบัวนี่เป็นนาของคุณแม่ราตรี อันนี้ กำลังเดินทางนี่ขวามือนี่ก็เป็น แปลงไร่มันของท่านกำนัน ตำบลหนองตะไก้ครับ สวนปาล์มนี่ก็เป็น สวนปาล์มของ คุณลุงชูชีพนะครับ เป็นเส้นทางเรากำลังปรับเกรดครับเพิ่งทำงานได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับรถยางรั่วก่อนนะครับ อัปเดตความคืบหน้าในการทำงานมาให้มาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ